คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆคนครับผมก็วันนี้ผมมีฟุตบอลที่จะมาเชียร์สำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป วี ไอ พี ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด หกสี่ นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้ก็เป็นกลุ่มสำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆก็ เอส สี่ห้า โอ วี อี อาร์ เอส สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้ขอไปฟุตบอล ปีแลลีกนะครับ ฟุตบอลเบลเยียมนะ เตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ คู่ระหว่างทีมเซริงยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนเมเชเลนครับผม ก็มาเริ่มต้นเลยนะ เจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งเตะไปทั้งหมดแค่หนึ่งนัดนะ ลีกเพิ่งเปิดนะ ก็ไม่ชนะใครเลย แพ้นะหนึ่งนัด ไม่ได้ยิงประตูเลยแล้วก็เสียถึงสองลูกนะครับ เก็บคะแนนได้ศูนย์แต้ม ก็รั้งอันดับที่สิบแปดนะครับ ส่วนหลังบ้านเมเชเลนเนี่ยเตะไปหนึ่งนัด ชนะหนึ่งนะครับ กดประตูคู่แข่งไปถึงสามลูกและเสียสองลูกนะ นัดนั้นเล่นในบ้านนะครับ ก็เก็บคะแนนได้สามคะแนน รั้งอันดับที่สี่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่านัดล่าสุดของมาเชเลนเนี่ย โกงความตายสุดๆนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหลังบ้านวันนี้มาแบกราคาไม่ขาดนะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นงานที่เหนื่อยแน่นอนสำหรับเมเชเลนครับผม เราก็มาดูสถิติเวลาเจ้าบ้านเล่นในบ้านนะครับสำหรับ ในปีนี้นะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ระยะ สิบ นัดหลังสุดนะครับ ก็เจ้าบ้านเนี่ยชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง นะครับ กดประตูคู่แข่ง ไปถึง สิบสาม ลูกเลยนะ เสียถึง แปด ลูก ซึ่งเจ้าบ้านเวลาเล่นในบ้านเนี่ยถือว่ามีการันตีเรื่องการการทำประตูที่ชัดเจนต่ำๆหนึ่งเม็ดต้องมีให้เห็นแล้วนะครับ ส่วนหลังบ้านเนี่ย หลังบ้านเนี่ยหกนัดล่าสุดเนี่ยที่ออกนอกบ้านนะ ก็ชนะสอง เสมอสาม แพ้ไปหนึ่งนะครับ กดประตูคู่แข่งถึง สิบสอง ลูก เสียถึง เก้า ลูก หลังบ้านบ่งบอกเลยว่า ออกไปเยือนทีไรมีผลงานถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์นะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ แต่เรื่องการทำประตูเนี่ยมีให้เห็นชัดๆ หนึ่งถึงสอง ลูกเลยนะครับ และนี่คือจุดเด่นสำคัญสำหรับผู้มาเยือนนะครับ คือเสียประตูและได้ประตูเหมือนกันนะครับ ส่วนสถิติคู่นี้เนี่ยพบเจอกันไปทั้งหมด สาม นัดนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย แต่ว่าที่เจอกันเนี่ยเป็นบอลอุ่นเครื่องทั้งหมดนะครับ คือซาเล้งไม่ชนะเลยนะครับ แพ้ สอง นัดเสมอหนึ่ง มีประตูครึ่งแรกทั้งสองนัดนะครับสำหรับบอลอุ่นเครื่องเนี่ย แต่ราคาวันนี้เปิดมานะให้เมเชเลนมาต่อปอปอนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสอง ให้รองเจ้าบ้านจ่ายน้ำล้นนะครับส่วนสูงเนี่ยเปิดมา สองจุดเจ็ดห้า นะครับจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดเก้า ส่วนราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับให้พูเสมอ สามจุดหกห้า และให้พูหลังบ้านชนะ สองจุดศูนย์หก นี่คือราคาเปิดตั้งต้นนะครับราคานี้ คือเจ้าให้ความสำคัญกับมาเมเชเลนนะครับว่าอาจจะทุบเจ้าบ้านได้เลยนะครับ และราคาปัจจุบันล่าสุดเนี่ยไหลให้เมเชเลนมาต่อครึ่งลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสี่ ให้รองเจ้าบ้านจ่ายน้ำล้นนะครับส่วนราคาสูงเนี่ยไหลไปที่สามลูกจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าเก้า จ่ายน้ำ ต่ำเนี่ย ศูนย์จุดแปดแปด และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ สามจุดห้าห้า ให้พูเสมออยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ และให้พูหลังบ้านชนะ หนึ่งจุดแปดสี่ ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นราคาว่าภาษีของหลังบ้านเอาจริงๆนะครับที่จะชนะไปได้เลยนะครับสำหรับราคาพูตรงนี้ล่าสุดถือว่าเมเชเลนมาดีเลยนะครับ ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกเนี่ยเปิดมา ลูกควบลูกครึ่งนะจ่ายสูงน้ำล้นเลยจ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับและราคาแฮนดิแคปเนี่ยครึ่งแรกเปิดมาให้ เมเชเลนมาต่อปอปอจ่ายน้ำล้นเลยนะให้รองเจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดหก และราคาพูเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ สี่จุดหนึ่งศูนย์ พูเสมออยู่ที่ สองจุดสองสาม และให้พูหลังบ้านชนะครึ่งแรกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่สาม นะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับเจ้าบ้านเนี่ยเป็นบอลที่เล่นดีนะครับเวลาเฝ้ารังเนี่ยกล้าได้กล้าเสียตลอดเวลาเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าเจ้าบ้านสู้เอาเรื่องเลยนะครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มหนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านถือว่าระบบทีมยังไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นะบอลนัดแรกๆยังยังยังไงไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางอ่ะส่วนทีมเยือนเนี่ยผมได้ดูสดนัดเปิดสนามบอกเลยว่าเล่นดีมากๆนะครับเข้าทำเกมตลอดและระบบทีมเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยและนักเตะเนี่ยสู้ทุกคน แต่ผมมองว่าการออกไปเยือนทีมน้องใหม่เนี่ยมีภาษีดีกว่าก็จริงแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่ถ้าดูจากราคาพูราคาต่อแล้วเนี่ยผมคิดว่าเมเชเลนเนี่ยชวนทะเลาะกันทั้งเกมอย่างแน่นอนครับบุกไปบุกมา ได้ประตูเสียประตูกันทั้งสองฝั่งครับสำหรับคืนนี้ก็สำหรับวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกเซริงนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเมเชเลนถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ